สวัสดีครับ ดีแต่เที่ยวคลิปนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่ภูชี้ดาวครับ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าทริปนี้เป็นทริปภูชี้ดาวที่ไปจบกันที่ภูชี้ฟ้าครับ เส้นทางการเดินทางของทริปนี้จะเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ และการเดินทางยากหรือง่าย ขนาดไหน เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ เริ่มจากเช้าวันที่อากาศปลอดโปร่งแจ่มใส ผมที่ได้เตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืน ก็ถึงเวลาที่จะออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังภูชี้ดาวครับ ครับ ตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ อันนี้รถของเรา นี่ เดี๋ยวเราจะไปภูชี้ดาวกันนะครับ ผมซึ่งตอนนี้ได้ออกเดินทางจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับทริปแรกที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นดอย มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่มีชื่อว่า ร่มภูดาวรีสอร์ทภูชี้ดาว บรรยากาศสองข้างทางที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ กับอากาศเย็นที่แทรกเข้ามาผ่านเสื้อคลุมทำให้รับรู้ได้ว่า ผมกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากชุมชนเมือง เข้าสู่เขตป่าเขา ที่อุดมไปด้วยความงดงามของธรรมชาติสำหรับภูชี้ดาวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ตั้งอยู่ระหว่างภูชี้ฟ้าแล้วก็ดอยผาตั้ง ใกล้กับภูชี้เดือน อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ราวๆ 1,800 เมตร ครับแล้วตอนนี้ก็มาแวะทานข้าวนะครับ ที่เวียงแก่นนะฮะ วิวสวยมาก สำหรับภูชี้ดาวเนี่ยนะครับ มีความสูงกว่าภูชี้ฟ้าแล้วก็ดอยผาตั้งอีกนะฮะ สามารถมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศา เห็นแม่น้ำโขงและธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ การเดินทางต้องใช้รถยนต์ของคนในหมู่บ้านที่ชำนาญทางเป็นพิเศษเลยนะครับ พาขึ้นไป เราไม่สามารถที่จะขับรถขึ้นไปเองได้ครับ เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายแก่นักท่องเที่ยวฮะ โดยมีอัตราค่าบริการไปกลับเฉลี่ยคนละ 100 บาท ใช้เวลาเดินทางขึ้นไปประมาณ 15 นาทีครับ หน้าหนาวนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาเที่ยวนะครับ การเดินทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเดินทางมาจากอำเภอเทิง อำเภอเชียงคำก็จะเจอภูชี้ฟ้าก่อนนะครับ แต่ถ้ามาทางดอยผาตั้งอำเภอเวียงแก่นก็จะเจอภูชี้ดาวก่อนครับ
ตอนนี้ขึ้นดอยมาแล้วนะครับ ได้ระยะหนึ่งแล้ว สูงมาก วิวสวยมาก
และแล้วผมก็ได้เดินทางมาจนถึงที่พักในคืนนี้ครับ ชื่อว่าร่มภูดาวรีสอร์ทภูชี้ดาวครับ
ตอนนี้ก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆที่พักนะฮะ วันนี้เราจะนอนเต็นท์กันนะครับ ครับ ก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในเต็นท์กันดีกว่า เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ ว่าวันนี้เรานอนกันในเต็นท์นี้ นี่ ก็จะมีผ้าห่มนะครับ มีหมอนให้ แล้วก็เดี๋ยว ลองเปิดดูออกไปซิว่า วิวข้างนอกมันจะเป็นยังไงบ้าง นี่นะฮะ นี่คือ วิวของเต็นท์เรา นะครับ ตอนเย็นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะสวยขนาดไหน จะมีทะเลหมอกหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ กำลังจะไปที่ภูชี้ฟ้านะครับ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ เลยเอามอเตอร์ไซค์ออกมาคันเดียวครับ
และเมื่อผมได้เก็บของสัมภาระเข้าในที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ไปคุยกับพี่เจ้าของที่พักนะครับ พี่เขาแนะนำว่าถ้าจุดตรงนี้นะครับ ที่เราพักอยู่ตรงนี้นะฮะ ขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้าเนี่ยจะใกล้กว่าขึ้นไปที่ภูชี้ดาวครับ แค่ประมาณ 7 กิโลเมตรเอง ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ภูชี้ฟ้าครับ ระหว่างที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นภูชี้ฟ้า ก็สังเกตได้ว่ายิ่งมอเตอร์ไซค์ไต่ระดับขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิก็เริ่มลดลงอย่างรู้สึกได้ ความหนาวเย็นเริ่มสัมผัสกับผิว ทำให้คนที่ชอบอากาศหนาวอย่างผม รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกครับ แสงอาทิตย์ยามเย็นที่กำลังสาดส่องมายังตัวผม ก็ไม่ได้ทำให้ร่างกายรู้สึกร้อนเลย กลับให้ความรู้สึกอบอุ่นผ่อนคลายมากกว่า ข้างทางที่เต็มไปด้วยทุ่งดอกบัวตองสีเหลืองสด ยิ่งเมื่อต้องแสงสุดท้ายของวันแล้ว ยิ่งสวยงาม ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างผมตื่นตาตื่นใจกับภาพที่ได้เห็นครับ
เดินขึ้นมา เมื่อกี้รถขึ้นมาไม่ไหวนะครับ ตอนนี้รถอยู่นู่นละ รถไปตรงนู้นละ แล้วเราก็เดินขึ้นดอย เดินขึ้นดอยกันไป ตอนนี้ขึ้นได้แล้ว เมื่อกี้ใส่เกียร์ไม่ทัน ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นมาได้แล้วครับ ไม่ต้องเดินแล้ว โอ้ยังหอบอยู่เลยอ่ะ สูงมากชันมากนะฮะ สำหรับใครที่จะขึ้นทางนี้นะครับ แนะนำ ขับดีๆ ทางค่อนข้างอันตรายเลยครับ
สำหรับการขึ้นภูชี้ฟ้าของผมในครั้งนี้นะครับ ผมขึ้นจากฝั่งบ้านร่มฟ้าทองอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลตับเต่าอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงรายเลยครับ อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ มีพื้นที่ประมาณ 58,069 ไร่ครับ กินพื้นที่ใน 4 อำเภอได้แก่ อำเภอเชียงของ อำเภอเวียงแก่น อำเภอขุนตาล และอำเภอเทิงครับ โดยมีคำสั่งตั้งเป็นวนอุทยานเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2541 ครับ ติดกับชายแดนไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางราวๆ 1,200 ถึง 1,628 เมตรครับ สำหรับการเดินทางนะครับ ถ้าเริ่มจากตัวเมืองเชียงราย มุ่งหน้าไปทางอำเภอเทิง ตามทางหลวงหมายเลข 1020 ก็จะผ่านอำเภอเชียงของ อำเภอเชียงคำ อำเภอขุนตาล จนถึงอำเภอเทิงครับ จากนั้นก็ให้เลี้ยวซ้ายไปตามทางหลวงหมายเลข 1093 ประมาณ 50 กิโลเมตร ก็จะถึงวนอุทยานภูชี้ฟ้าครับ ซึ่งภูชี้ฟ้าเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของดอยผาหม่นอยู่ห่างจากดอยผาตั้งประมาณ 25 กิโลเมตรครับ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยงามราวภาพวาดเลยนะครับ แต่วันนี้ เราจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันครับ สำหรับภูชี้ฟ้านี่นะครับในอดีตเคยเป็นสมรภูมิรบมาก่อนครับ ที่เกิดจากความขัดแย้งทางความคิดทางการเมือง ระหว่างกลุ่มคนยึดมั่นในแนวทางคอมมิวนิสต์ และได้จัดตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยขึ้น กับเจ้าหน้าที่รัฐที่ต้องเข้าปราบปรามจนเกิดเหตุนองเลือดอันน่าสลดใจ ครั้นเรื่องราวต่างๆได้คลี่คลายหวนคืนสู่สันติสุขอีกครั้ง ความงดงามของภูชี้ฟ้าก็เริ่มเป็นที่กล่าวขานจากภาพของหน้าผาสูงที่ยื่นล้ำเข้าไปในฝั่งลาว และเป็นจุดที่สูงที่สุดในดอยผาหม่น จนได้รับฉายาว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุด และมีสภาพอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนั้น ที่นี่จะหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสความหนาว ชมทะเลหมอกยามเช้า และดื่มด่ำกับความสวยงามของดอกชงโคป่าสีขาว ที่ออกดอกบานสะพรั่ง ซึ่งบริเวณภูชี้ฟ้าแห่งนี้สามารถกางเต็นท์พักแรมได้ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่วนอุทยานภูชี้ฟ้าครับ หรือสามารถติดต่อศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอำเภอเทิงที่ว่าการอำเภอเทิงได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีแพลนว่าจะขึ้นมาเที่ยวบนภูชี้ฟ้านะครับ ก็แนะนำให้เตรียมเสื้อผ้าอุ่นๆมาด้วยนะครับ และเพื่อรักษาความสวยงามของธรรมชาติ กรุณาอย่าทิ้งขยะหรือทำลายสิ่งของบนภูชี้ฟ้านะครับ
แล้วเราก็ ขึ้นมาจนถึงจุดพักรถตรงนี้จนได้นะครับ เป็นจุดพักรถร่มฟ้าทองนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปที่ภูชี้ฟ้าอีก 400 เมตรครับ เนี่ยฮะ บันไดด้านหลังนะครับ ต้องขึ้นไปอีก 400 เมตร ถึงจะถึงภูชี้ฟ้านะครับ นี่นะครับ บันไดขึ้นภูชี้ฟ้าบ้านร่มฟ้าทองอีก 400 เมตรนะครับ ก็จะมีป้าย เตือนนะฮะ เส้นทางมีความลาดชันต้องเดินขึ้นเขาเกือบตลอดเส้นทางไม่เหมาะสมกับเด็กผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัวหรือสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ขึ้นไปได้ครึ่งทางแล้วครับ อีกครึ่งทางไป ครับก็ต้องขอตัดเสียงอัดวิดีโอไปก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากว่าระหว่างตัดต่อเสียงหอบของตากล้องเสียงดังมากครับ หลังจากที่เราถึงจุดพักรถร่มฟ้าทองแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการเอามอเตอร์ไซค์จอดนะครับ แล้วก็จะมีทางเดินขึ้นไปยังบนยอดภูชี้ฟ้าอีก 400 เมตรครับ ทางเดินค่อนข้างลาดชันครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ระวังอันตรายกันด้วยนะครับ แต่ในระหว่างทางนั้นก็จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะครับ ตอนนี้ที่ผมเดินขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นจุดพักอีก1จุดนะครับ จุดพักที่1นะครับ จะเหลือทางขึ้นไปบนยอดภูชี้ฟ้าอีก 200 เมตรครับ
อันที่ขึ้นมานั้นเพิ่ง200 เมตรเหรอ ไหว
ขึ้นมาได้แค่ 200 เมตรเองนะครับ เหลืออีก 200 เมตร แต่ต้องบอกว่าทางโหดสุดๆเลยครับ ทางค่อนข้างชันนะครับ ผมแล้วก็ตากล้องนี่ก็ดมยาดมกันมาตลอดทางเลยครับตอนนี้กำลังบ่นกับตัวเองอยู่ครับว่าเดินขึ้นภูชี้ฟ้าแต่ถอดรองเท้าผ้าใบเอาไว้เต็นท์แล้วก็ใส่รองเท้าแตะขึ้นภูชี้ฟ้ามาครับ สามารถมากครับ ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าอย่าหาทำครับ ในระหว่างทางขึ้นนะครับ อีก 180 เมตรก่อนจะถึงภูชี้ฟ้านะครับ ก็จะมีแยกไปซ้ายมือนะครับ จะเป็นจุดถ่ายรูปหัวสิงนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าตั้งใจว่าจะขึ้นภูชี้ฟ้าให้ถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดินครับ
ใกล้จะถึงละ ใกล้จะถึงละ น่าจะถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะตอนนี้พระอาทิตย์รุนแรงมาก ดูทางที่เราขึ้นมา และทางที่เรายังจะต้องขึ้นต่อไป ถึงแล้ว หลักกิโล
และแล้วผมก็ได้ขึ้นมาจนถึงยอดภูชี้ฟ้านะครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินจนได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนเอาไว้นะครับว่าอุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าครับ พร้อมกับด้านหลังก็คือหลักกิโลนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าเกิดอีกฝั่งถัดไปก็จะเป็นประเทศลาวครับ
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ที่ภูชี้ฟ้า เป็นทะเลหมอกไปหมดเลยนะฮะ ตอนนี้เวลา 5 โมงเย็นนะครับ
พระอาทิตย์กำลังตก
เมื่อผมเดินขึ้นมาถึงบนยอดภูชี้ฟ้า ความเหนื่อยล้าระหว่างทางที่ขึ้นมา ก็ค่อยๆหายไปจนหมด ราวกับว่า เส้นทางมหาโหดที่เพิ่งผ่านมานั้น ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อผมมองออกไปจนสุดสายตา กับภาพทิวทัศน์ที่ได้เห็น ความงามเกินกว่าจะบรรยาย มันเป็นความรู้สึกแบบนี้เองสินะ ในสายลมเย็นๆที่พัดมากระทบใบหน้า ก็ทำให้หายเหนื่อย อากาศที่บริสุทธิ์ที่นานๆจะได้สูด ก็ขอสูดให้เต็มปอดสักหน่อย ดอกบัวตองที่ขึ้นอยู่ริมผาก็สวยงาม เปรียบเหมือนเครื่องสำอางชั้นดี ที่มาเติมแต่งบนยอดภูนี้ให้มีสีสันสดใส สีขาวจางๆจากหมอก ปกคลุมยอดดอย ให้ความรู้สึกเย็นสบาย และพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ก็สาดแสงลงมาบนทิวหญ้า เหลืองอร่ามเป็นทุ่งทอง นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาบนยอดภูนี้ ก็กำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเย็นไปพร้อมๆกับผม ความเงียบสงบกำลังมาเยือน บรรยากาศแบบนี้อาจจะบรรยายได้ไม่หมด หากแต่ต้องมาเห็นและสัมผัสด้วยตัวเองครับ หลังจากที่ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินที่ภูชี้ฟ้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับลงมายังที่พักที่ร่มภูดาวรีสอร์ทภูชี้ดาวนะครับ เมื่อเราใช้พลังงานไปเยอะทีนี้ก็เลยหิวแล้วนะครับ และก็ได้สั่งชุดหมูกระทะชุดใหญ่มาเลยนะฮะต้องบอกว่าหมูกระทะที่นี่อร่อยมากครับ และที่สำคัญให้เยอะมากด้วยนะฮะ ผมสองคนนี่แหละครับ ปิ้งหมูกระทะกันกินจนอิ่มมาก คืนนี้อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 17-18 องศาครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมทั้งสองคนขออนุญาตกินหมูกระทะกันก่อนนะครับ ยั่วน้ำลายเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
สวัสดีตอนเช้า ขณะนี้เวลา 6:30 โดยประมาณ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลย พระจันทร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิม และนี่คือวิวจาก หน้าเต็นท์ของเรานะครับ
ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวิวนะครับที่จุดชมวิวของที่พักของเรานะครับ วิวตอนเช้านะครับก็อากาศดีสดชื่นสดใสนะครับและที่สำคัญตื่นสายครับตื่นไม่ทันเขาไปขึ้นภูชี้ดาวกันครับ ก็คือเขานัดกันไปขึ้นภูชี้ดาวนะครับเวลา ตี 5นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตื่นไปนะครับก็เลยไม่มีโอกาสเก็บภาพพระอาทิตย์ขึ้นมาฝากเพื่อนๆเลยนะครับตอนนี้ก็ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศภายในที่พักนะครับเอามาฝากเพื่อนๆนะฮะก็เป็น บรรยากาศดีครับสวยเหมือนกันนะครับที่นี่นะฮะร่มภูดาวรีสอร์ทภูชี้ดาวครับ การที่เราได้มาพักผ่อนในสถานที่ที่อากาศดี ได้มาสูดโอโซนเต็มปอด ผ่อนคลายจากความเครียดความเหนื่อยล้า ก็ถือเป็นการให้รางวัลชีวิตเช่นกัน ความสุขมีอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลา อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองให้เป็นความสุขหรือเปล่า สำหรับผม การที่ได้นั่งจิบกาแฟดูพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้ ก็คือความสุขครับ และเช้านี้ทางรีสอร์ทก็ได้จัดอาหารเช้ามาให้นะครับเป็นข้าวต้มทรงเครื่องครับรสชาติอร่อยมากเลยนะครับทานตอนร้อนๆกับอากาศเย็นๆ ถือว่าได้ feel ที่สุดเลยครับ เมื่ออิ่มท้องแล้วก็คงถึงเวลาที่จะต้องบอกลาที่พักดีๆแห่งนี้ไป และเดินทางกลับบ้าน คงไว้แต่ความทรงจำดีๆที่ครั้งหนึ่ง เคยมาพักที่นี่ ผู้คน ธรรมชาติที่เป็นมิตร และสิ่งอื่นใดที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทริปภูชี้ดาว ที่ไม่ได้ขึ้นภูชี้ดาวแต่ดันกลับขึ้นไปบนภูชี้ฟ้าแทนครับ สำหรับทริปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube ช่องดีแต่เที่ยว และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ท้ายสุดนี้ดีแต่เที่ยวขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ